ชีวิตที่ใฝ่ฝันยามเกษียณพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ไว้เลยแหละสับปะรดพวกนี้ก็ได้
ข่าด่างจ้ะ ใหญ่ไวว่าแต่น้ำบ่ขาด มื้อนี้สังทองบ่ได้เฮ็ดอิหยัง หดแต่น้ำต้นไม้แล้วก็เฝ้าแมคโคร เอาแมคโครมาขุดเบิ่งว่าได้หินได้ดิน ลงมา ในสวนก็ปลูกบักขนุนหลายพันธุ์ แดงสุริยา แล้วก็อิหยัง อันนั้นทุเรียนเม็ดจ้ะ ทุเรียนที่เพาะจากเม็ดสิแข็งแรงกว่า ทุเรียนที่ทาบกิ่ง พุงเอาพุงเอาเลย เวลาใหญ่เขาสิบ่มีการผลัดใบ แต่ถ้าทุเรียน ทาบกิ่งนี่ ถืกปุ๋ยที่ใหญ่ที่สิต้องผลัดใบเหลือแต่ใบอ่อน โอกาสตายก็เยอะ บักฟักบักแฟง อันนี้บักฟักหอมจ้ะ หอม สองหน่วยองค์ลง อันนี้ทุเรียน กล้วยหอมจ้ะ กล้วยหอมทอง สับปะรดพันธุ์นครนายกจ้ะ หมักยงชิดจ้ะ หมักยงชิดหลายต้นอยู่ ต้นนี้ออกหน่วยไปแล้วนี่ต้นใหญ่สุดออกหน่วยไปแล้ว ปีนี้คาดว่าสิได้ กินหลายหน่วยอยู่ ช่วงนี้บ่มีเวลาเฮ็ด คลิปทำมาหากินเนาะจ้ะ ก็ชมสวนกันไปเนาะจ้ะ นี่กล้วยหอมทองจ้ะ กล้วยหอมทองสายพันธุ์กาฬสินธุ์จ้ะ มาจากงานกฐิน ผ้าป่าของกาฬสินธุ์จ้ะ หน่วยบักใหญ่แต่ว่า บ่ได้หลายหวี แต่ว่าหน่วยใหญ่จ้ะ แตกหน่อแล้วได้สิขยายหน่อ ขึ้นไปปลูกเทิงๆคือกันจ้ะ แล้วทลายดินทลายหินลงมาแล้ว ได้ดินแล้วก็สิไปปลูกจ้ะนี่สับปะรดออกหน่วยแล้วจ้ะปลูกปีเดียวจ้ะสับปะรดสายพันธุ์นครนายก หัวใหญ่หวานฉ่ำจ้ะ กล้วยน้ำว้าแก่แล้วจ้ะ เตรียมตัด หากยงชิดหัวตะปลูกปีที่แล้วจ้ะ กำลังปรับดินใหม่จ้ะ อันนี้สวนสังทองจ้ะ สวนสังทอง ช่วงนี้พระเจ้าตาบ่วางพระเจ้าตาฉีดยา บ่สำบายจ้ะ โอ้ยหลุดบ่หลุด <laughs> อาทิตย์นี้เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ อาทิตย์หน้า ว่าสิมาวานแหสิได้วานบอคอยติดตามเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ให้ลูกให้หลาน ได้มีแห้งใจเด้อจ้ะ ให้สังทองได้มีแห้งใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้ะ สังทอง หันมาโบกมือแน่จ้ะ <laughs>